สวัสดีครับเชิญเลยครับ
พอดีพาน้องเข้ามา
เอาเลยปล่อยครับ
ให้ดูของแรนิดนึงครับ
ได้ครับเชิญเลยฮะ มาไกลไหมครับ
แถวๆนี้ครับ
ไม่ค่อยไกลมากครับ
เอาไหนพาพี่
เสื้อครับเอาเสื้อมาปล่อย
เอาเสื้อปล่อย
ใช่ครับ
อันนี้ร้านเช่าพระนะครับ
ไม่แต่นี่ของแรนะครับเห็นเขาบอกว่าของเก่าที่ก็รับ
อ๋อนี่มันเสื้อโฟคิง
ใช่ครับ
อันนี้ภาคสองนี่
ใช่พอดีได้มาจากในกองครับมันมีประวัติอยู่
ใช่
ไอ้น้องภาคหนึ่งพี่ยังไม่เก็บเลยภาคสองพี่ก็ไม่เอา
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยพี่ดูก่อนพี่ดูก่อนใจเย็น
อย่าเพิ่งปฏิเสธพี่เชื่อผมอันนี้มีพี่แหลม
พอดีวันนี้กูมาหาพวกบุรณพลว่ะพวกมึงมีใครเห็นปะวะ เห็นปะวะ
มีพี่บิ๊ก
ไม่เอายาหยีจะกลับกันแล้วเหรอจ๊ะ
มีพี่เฟย มีหลายคนเลยใส่ผมว่ามันมีมูลค่า
นี่เลย FC พี่เฟย
พี่ครับลองดู
พี่เฟยใส่แล้ว
ใช่
มึงชอบไหมเหรอ
ใช่ใช่
ลองดมได้ใช่ไหมกลิ่นพี่เฟยป่ะ
ลองดมดูปื๊ดเข้าไปเรียบร้อย
ได้ไหมใช่ไหม ใช่ไหมดมจริงด้วยไหมเฟย
นี่โฟคิงสอง
ได้สอง
เรา
ภาคสองอันนี้จะออกโรงแล้วนี่ใช่ไหม
เข้า
ใช่ใช่เข้า
พี่เชื่อผมอันเนี้ยมีมูลค่าพี่เก็บไม่เกินปีครึ่งนะราคาขึ้นแบบ
เอ้ยมันขึ้นจริงๆขึ้นจริง
ไม่จริงๆของถ้าของมือสองอ่ะก็โอเคแล้วก็ถ้ามีดาราใส่พวกเนี้ยไอพี่ก็พอไปประมูลได้แต่จะรู้ได้ไงเป็นของแท้ไอ้น้องก็เด็กตีสเลดแถวบ้านหรือเปล่า
ไม่อุ้ยนี่พุ่มกับเลยพี่
ใครครับ
นี่พุ่มกับ
ผมว่าพี่น่าจะเป็นผู้
ไม่ ผมโดนพุ่มกับเล่นหลายคนละ
ผมว่า
พุ่มกับสอนอไหน
ผมว่าฮะ
ไม่นี่พุ่มกับจริงๆใช่นี่พุ่มกับ
อันนั้นโดนจับป่ะพี่นี่พุ่มกับเหรอ นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพุทธครับ
พุทธเลยฮะ
พุทธิพงศ์ครับ
พุทธิพงศ์หอนาค
ไม่เฮ้ยนั่นพี่ดี้
สรุปว่าพุทธิพงศ์
ใช่ครับ
อ๋อพี่พุทธ
พุ่มกับโฟคิงครับ
พี่เชื่อผมเนี่ยพี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
แต่ทรงไม่เหมือนพี่ผมว่าครับ
เอ้ยไม่ต้อง
ทรงไม่เหมือนพุ่มกับ
ทรงพุ่มกับต้องเป็นยังไง
ต้องเป็นยังไงต้องยังไง
อย่างพี่ได้
โอ้ยไม่พี่
คือผมมาเจอพุ่มกับหลายคนเขาจะนิ่งแล้วเขาดูสุขุมไง
คนนี้เขาอีกสไตล์หนึ่ง
เป็นไงฮะ
กลัวเมีย
สรุปว่ากลัวเมียไหมฮะ
กลัวไหมกลัวไหม
กลัวดิ
กลัวดิ
แล้วพี่ไม่กลัวฮะ
นิดนึง
อ๋อกลัวเหมือนกัน
เกรงใจเกรงใจเกรงใจ
ก็สรุปอยู่แก๊งเดียวกัน
ได้ราคาไหมได้ราคา
ไม่จริงๆมันต้องเป็นของมือสองมันต้องเก่า
ก็มือสองใส่แล้วมือสองก็คือใส่แล้วก็
ใส่แล้ว
อันนี้ไม่ยังไม่เก่ามากไง
เมื่อกี้ดมแล้วกลิ่นเก่าไหม
จมูกเพี้ยนแล้วตอนเนี้ย
เห็นป่ะ
อันนี้จะมาโปรโมทหนังหรือเปล่า
เปล่าครับ
ตรงๆเลยนะ
ครับจะเอามาปล่อย
จะมาโปรโมทหนังใช่ไหม
แจ้งวิภาวดีขณะนี้มีเหตุสองชิงสูงกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาท
โปรโมทหนังผมเก็บตังค์นะ
แฟนคลับคุณเยอะไหมเดี๋ยวเขาจะเสียเดี๋ยวเขาจะเสียนะเดี๋ยวเขาจะเสียนะ
ก็ไม่ เยอะอะไรพี่ 2-3 ล้านนะพี่
เดี๋ยวเขาจะเสียนะเรามีกี่สิบ
15 คน
โอ้ย
15 คน
ชั่วโมงนี้เป็นเงินเป็นทองหมด
พี่เอ็มเอางี้ดีกว่าผมแตะเนื้อต้องตัวพี่ได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมคัน
ไม่เห็นทุกทีบอกต้องเปิดราคาเปิดราคาเลย
2,000 ขาดตัว
โอ้ยอย่ามา 2,000 เลยเนี่ย 2,000 กูก็ยังไม่เอาเลย
เฮ้ยดูก่อน มันมีราคา
มันของแท้หรือเปล่าวะ
ของแท้พี่
นี่ถ้าเดือนหน้าหนังเข้ามาเนี่ยจะมาแย่งกันไม่ได้นะ
มันจะเชื่อได้ไงของแท้
นี่ภูมิกลับมายืนยันเลย
ตัวจริงเหรอเนี่ย
ตัวจริง
ตัวจริง
ไม่ตัวจริงจะดูรั่วๆหน่อยไหมเหรอ
อันนั้นตอนเมาอันนั้นตอนเมา
การแล้ว
อ๋อตอนเมา
อันนั้นตอนเมา
เก็บอาการแล้วเรียกว่า
ผมถามนิดนึงถ้าเป็นคุณเป็นผู้กำกับจริงๆข้างหลังคุณเนี่ยสักมากี่อย่าง
ครับ ครับ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ
เต็มตัว
เต็มตัวเล้ย
เต็มตัวครับ
โชว์ได้ไหม
มียันอะไรบ้าง
มีหลายอย่าง
เสือมีไหม
มี
ลิงมีไหม
มี
แดงเก
มี
ดำดื้อ
มี
ช้าง
มี
แมมมอส
ไม่มี
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่าง
ไอ้ที่ตัวจริงนะเนี่ย
ครับ
หลังมันนะมันมีเสือมีสิงห์มีกระทิงมีวัวมีควายมีเต็มหลังหมด
ควายไม่มี ควายควายไม่มีควายไม่มีไอ้เหี้ยเดี๋ยวของขึ้นกูโง่ที่ผายเลย
หลวงพี่บอกโอ้โหพุทธเอ้ยหลวงพี่ไม่มีที่สักเพิ่มแล้วนี่ฮะอันนี้ก็มีฮะ
มีโอ้คนนี้คนนี้คน
อันนี้ วันก่อนไปนอนทับหนังสือพิมพ์มาไอ้ที่
นี้คนนี้คนนี้
ยังโอ้โหลายพอยเลยถึงว่าโอ้โหลายพอยเลยเนี่ยดูเนี่ยหน้าหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
1 2 3 โอ้โห หันหลังดิ อันนี้ไปนอนทับหนังสือพิมพ์ เพื่อนผมคนนี้ สายเหนียว
นั่นแผลโดนแทงมานะพี่ตรงสีข้างเมื่อกี้เห็นน่ะ
ไหน มีเรื่องเหรอ
โดนแทงมานะ
มีเรื่องเหรอ
โดนแทงมาพี่
โอ้ย
เดือนหน้าแผนไว้จะไปสักโดเรมอนต่อ
เพราะว่า
เพราะว่ามันจะได้แบบบินได้มีอะไรคอปเตอร์เวลาของขึ้นมันบิน
อ๋อเพราะว่า
ใช่
มีอะไรนะคอปเตอร์ไม้ไผ่
คอปเตอร์ไม้ไผ่ ใช่ครับ
อันที่พุ่มขับจริงเหรอเนี่ย
จริงเริ่มไปไกลแล้วว่าเริ่มไปไกลเนี่ย
ไม่น่าใช่นะ
เอางี้ดีกว่าคุณเอ็มซื้อหรือไม่ซื้อ
ครับผม
ผมต้องหาตังค์ไปช่วยเมียพี่เม้งช่วยผมหน่อยแล้วกัน 2,000เล่น
ลองครับไปเล่นข้างๆไป
ที่นี่เขาไม่รับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่เอ็มเดี๋ยวไป
ครับพี่อยู่ดีครับ
เดี๋ยวเมียตามเร็ว
โอเคพี่ได้ครับ
น้อง